ค่ะต้อนรับเข้าสู่ Minerva Spiritual นะคะ สิ่งที่ยึดถือย่อมจากไป สิ่งที่หวงแหนย่อมเสื่อมสลายนะคะ ไม่มีอะไรที่จีรังนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้จากแบบปุบปับทันทีนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการเสื่อมสลายของสสารในดวงดาวเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เร็วกว่าสังขารร่างกายของมนุษย์เรานะ แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดนะคะ ก็คือจิตใจที่ยังคงติดค้างเนี่ย มันข้ามภพข้ามชาติไปกับเราได้เสมอเลยละ มันไม่ใช่แค่ว่ากายสังขารหรือว่าสิ่งของเสื่อมสลายไปแล้วจิตใจเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนและปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยตัวของมันเอง แต่มันต้องเริ่มจากใจเราอะค่ะที่เข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดในห้วงอารมณ์นี้ไม่มีใครมาปลดปล่อยเราได้นะคะ ต่อให้สิ่งของหรือว่าผู้คนเนี่ยกลับคืนมาหาเราแล้ว แต่ใจที่ยังคงเก็บความเจ็บปวดความเคืองแค้นความลังเลสงสัยเอาไว้เนี่ยมันมีแค่ตัวเราเท่านั้นจริงๆนะคะ ไม่ใช่สถานการณ์หรือผู้คนที่จะมาปลดปล่อยตัวเราเองจากห้วงอารมณ์ที่ติดค้างเหล่านั้น ดังนั้นนะคะ ไม่ว่า โชคชะตาใดก็ตามอะค่ะที่แรนดอมมาหาเราเนี่ยมันย่อมมีเหตุผลของมันแน่ๆนะ แต่เราอาจจะหลงลืมไปนะคะจำไม่ได้ว่าชาติที่แล้วไปเจอกันไปพบเจอไปเรียนรู้เรื่องนี้มาก่อน แล้วกลับมาเรียนอีกรอบนึงในชาติภพนี้นะคะ บางทีเราติดอยู่ในห้วงอารมณ์ที่มันตระหนักถึง ใครสักคนด้วยความรู้สึกติดค้างอะค่ะ มันทำให้เราไม่สามารถ move on หรือไม่สามารถที่จะดำรงอยู่กับชีวิตที่เป็นอิสระแล้วสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างแท้จริง ดังนั้นเวลาที่สิ่งใดก็ตามอะค่ะ มันเสื่อมสลายไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับโลกใบนี้นะ ความสัมพันธ์ที่แยกจากกันไปเปลี่ยนแปลงสถานะกันไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับโลกใบนี้ แต่สิ่งที่แปลกนะคะก็คือจิตใจมนุษย์ที่ไม่ยอมปล่อยวางเนี่ยแหละ เรายังคงจดจำอดีตและเก็บฝังเรื่องราวต่างๆ รวมทั้งความหวาดกลัวทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมาจากโปรแกรมเก่าในอดีตที่เราไม่สามารถที่จะวางใจจากบทเรียนชีวิตได้ ดังนั้นสิ่งนี้ค่ะ เมื่อเราจะตัดบ่วงพันธสัญญาใดๆ ไม่ให้มันสืบเนื่องดำเนินไปเป็นความเจ็บปวดใน การสร้างวิบากกรรมในภายภาคหน้า การเจอบทเรียนเก่าในภายภาคหน้า หรือการแรนดอมกลับมาเจอโชคชะตาในชาติหน้าก็ได้นะ แล้วแต่จะคิดนะคะ แต่ว่าการตัดบ่วงสิ่งนี้นะคะ สัญญากรรมทั้งหลายเนี่ย มันตัดที่ใจของตัวเราเอง ไม่ได้ตัดที่การกลับมาของใครบางคน ไม่ได้ตัดที่การเปลี่ยนไปของใครบางคน ไม่ได้ตัดที่สิ่งของเครื่องใช้ใดๆ หรือว่าฐานะการเงินใดๆจะกลับมาด้วยนะ ดังนั้นจิตใจของเราอะค่ะ มันเป็นของที่เราสามารถจัดการได้ด้วยตัวเราเองและไม่ต้องพึ่งพิงสิ่งไหนเลย ไม่ว่าใครจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะกลับมา ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าโลกจะเหมือนเดิมไม่ว่าสสารไหนจะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ไม่ได้เกี่ยวกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงในใจเราที่จะต้องไปต่อ หากเราปรารถนาที่จะก้าวไปต่อเพื่อที่จิตใจของเราเนี่ยจะไม่ต้องแบกภาระหนักเกินไปอะค่ะ มีแค่เราเท่านั้นที่จะปลดสัมภาระทางจิตใจ ตัดพันธะ สัญญากรรมเก่าที่เราจำได้ ในความทุกข์ความระทมหรือว่าความขมขื่นใดๆก็ตาม การจะตัดสิ่งเหล่านี้ค่ะ เราต้องมองให้เห็นว่าห้วงอารมณ์ต่างๆนั้นไม่ใช่สิ่งที่เป็นสาระ ความทุกข์อะค่ะมันผ่านไปตั้งแต่เรื่องเล่าเหล่านั้นมันจบไปตั้งนานแล้ว แต่มีแค่ความคิดนะคะที่ยังคงอยู่กับเรา เราไม่ได้ทุกข์ เพราะว่าเหตุการณ์นั้น หรือสถานการณ์นั้น ยังคงอยู่ เราทุกข์เพราะเราคิดถึงมันแบบไหน ดังนั้นเวลาที่เราคิดถึงสิ่งไหนก็ตามอะค่ะ แล้วมันทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ย เราลองสังเกตตัวเองนะ ว่าเราได้รับประโยชน์อะไรจากมันหรือเปล่า ถ้าหากมันไม่มีเลยอะ <laughs> มีแต่โทษ เราเก็บมันมาทุกข์เป็นสรณะทำไมหรอ เราเก็บมันมาไว้ในใจเราเพื่ออะไรหรอ หากพันธสัญญาพวกนี้ค่ะ มันข้ามภพข้ามชาติไปสานต่อ แล้วทำให้เราต้องทุกข์อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราเก็บมันไว้ทำไมหรอ แต่เรามักจะไม่ค่อยสังเกตสิ่งนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ความคิด ในแบบเดิมๆ เพื่อสร้างโปรแกรมเดิมๆให้กับจิต ทำให้เราจำได้ว่าถ้าคิดเรื่องนี้เนี่ยเราต้องทุกข์นะ <laughs> แล้วความทุกข์นั้นก็ไม่มีใครแบกนะคะ นอกจากตัวเราเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เราเข้าใจว่าเอ้ย เรื่องที่ทุกข์เนี่ยมันผ่านไปแล้ว แล้วการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นธรรมชาติของชีวิต แต่การที่เราจะตั้งโปรแกรมในการจดจำสิ่งไหนก็ตาม ไปกับชีวิตของเราเนี่ย ไปกับจิตวิญญาณของเราเนี่ย ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่แค่ชีวิตเดียวนะ เราต้องเลือกอะค่ะ เราต้องเลือกที่จะ เก็บสิ่ง ที่เป็นประโยชน์ เก็บสิ่งที่ไม่หนักอึ้ง เก็บสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเบาทุกครั้งที่คิดถึง เพราะงั้นเราจะต้องกลับมาค่ะ ปล่อยใจของเราจากความคิดเก่าๆ ที่เราเอาแต่วนคิดถึงมันซ้ำซากในแบบเดิมๆ ขยายอะค่ะ รูปแบบการคิดของคุณออกไปให้กว้างขึ้น ไม่ได้อยู่แค่ตัวตนของคนคนนั้น เราเฝ้าดูเรื่องราวนั้นอย่างตรงไปตรงมาค่ะ คิดซะว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ได้นะ อันนั้นก็อาจจะช่วยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าหากเรามองมันตรงๆจริงๆเนี่ย เราจะรู้ว่าทุกคนอะต่างก็มีความคิดที่เป็นทุกข์ โปรแกรมที่เจ็บปวด แล้วก็การแบกสัมภาระทางอารมณ์ที่ติดค้าง ในห้วงชีวิตเก่าๆกันทั้งนั้นเลย คงไม่แปลกอะค่ะ ที่คนคนนึงเก็บความทุกข์ไว้ในใจ แล้วเขาจะสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่น โดยที่เขาไม่รู้ หรืออาจจะตั้งใจ แต่ถ้าคนเราไม่ได้เก็บความทุกข์เอาไว้ในใจเยอะแยะมากพอค่ะ เราจะไม่ทำให้ใครต้องเจ็บปวดนะคะ ดังนั้นสิ่งเหล่านั้นนะ เมื่อเราเข้าใจความเป็นมนุษย์ร่วมกันแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเก็บ ความทุกข์นั้นไว้กับตัวเราอีกคนก็ได้นะ ลองพิจารณามันดูอย่างตรงไปตรงมานะคะ ไม่มีเรื่องราว ไม่มีตัวเขา ไม่มีตัวเรา มีแค่ถามว่าเราจะเก็บอะไรเอาไว้กับประสบการณ์ของเรา ถ้าหากเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ย มันทบทวนอยู่ในหัวเราแล้วเราไม่สามารถวางมันจากใจเราได้ เราต้องขยายตัวเราให้ใหญ่กว่า ความคิดเก่าๆ เราต้องขยายพลังงานในตัวเราให้มันใหญ่ขึ้น ให้เราสามารถที่จะมองเห็นความจริงจากสิ่งเหล่านั้นได้ โดยที่ไม่ทำให้เราหดเล็กลงไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกเป็นคนที่พ่ายแพ้หรือว่าเจ็บปวดกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ คุณลองคิดเหมือนกับช่วงเวลาที่คุณให้กับใครสักคนหนึ่งหรือว่าทำบุญออกไปอะค่ะ โดยที่ไม่ได้ถามว่าเงินนั้นมันกี่บาท หรือว่าคุณให้แล้วมันจะได้อะไรกลับคืนมา ช่วงนั้นจิตใจของคุณจะยิ่งใหญ่แล้วก็มีความสุข แต่เวลาที่เราจะให้อภัยอะค่ะ ทำไมจิตใจของเราถึงได้เล็กนัก ทำไมเราถึงไม่รู้สึกว่าการให้อภัยเนี่ย มันเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะ มันเป็นบุญที่ให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเราด้วย ทำให้เราไม่ต้องแบกสัมภาระทางอารมณ์ที่มันติดค้างนานเกินไป ไม่ต้องไปดึงดูดบททดสอบเก่าๆ เข้ามาใหม่อีกครั้ง เวลาเราทำบุญนะคะ ร้อยบาท พันบาท เราก็ให้ได้ แต่การให้ใจที่จะปล่อยวางกับเรื่องราวที่เราหยุ่มหยิมกับความคิดและสิ่งที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย มันฟรีนะคะ เราไม่ต้องเสียอะไรเลย อีกอย่างหนึ่งเราไม่เสียใจด้วย เพราะว่าการให้อภัยเนี่ย มันทำให้จิตใจของเราเนี่ย กว้างกว่าปัญหาที่เราเจอ กว้างกว่าเรื่องราวในอดีตที่เราพบมา เพราะงั้นสิ่งต่างๆอะค่ะ ย่อมจากไปตามกาลเวลาของมัน ตามความเหมาะสมของมัน มันมีเหตุปัจจัย การเจอกันมีความหมาย การจากไปก็เป็นเวลาที่เหมาะสม จะหวงแหนไว้ก็ย่อมเสื่อมสลายอยู่ดีค่ะ แต่สิ่งที่ติดค้างในใจคุณนะ เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่คุณเลือกได้ว่าคุณจะแบกอะไรไว้ในใจคุณ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย มนุษย์ทุกคนต่างก็เจ็บปวดค่ะ เรารู้วิธีการเจ็บปวด รู้วิธีการสร้างความทุกข์ในตัวเรา คนอื่นเขาก็มี ดังนั้นทุกคนนะคะ ต่างอยู่ในสภาวะของการไม่รู้จักตัวเอง เราจึงเป็นทุกข์ เราไม่เคยทุกข์เพราะสถานการณ์หรือคนอื่นที่จากไปและการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะคะ เราทุกข์เพราะใจเราอะเก็บความติดค้างเอาไว้ในห้วงอารมณ์เหล่านั้น ไม่ยอมปล่อยมาสักที ดังนั้นชีวิตหลังจากนี้อะค่ะ พันธะใดๆอะค่ะในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย มันต่างจบลงได้ด้วยการคิดให้ใหญ่กว่าตัวตนในอดีตของคุณที่เคยคิดถึงมัน แล้วคุณจะรู้ค่ะว่าไม่มีอะไรหรอกที่คุณอยากปล่อยเพื่ออิสรภาพทางจิตวิญญาณของคุณจริงๆแล้ว คุณจะปล่อยไม่ได้ ขอให้ทุกคนคิดถึงตัวเองให้มากกว่า อดีตที่ผ่านมานะคะ คิดถึงความสุขความสำเร็จพลังงานในจิตวิญญาณที่คุณจะได้รับในการสรรสร้าง หลังจากที่คุณวางภาระอันหนักอึ้งในบทเรียนชีวิตและบททดสอบที่ ผ่านไปแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตระหนักถึงพลังงานในตัวเราและรักตัวเองเป็นนะคะ เราจะรู้ว่า สิ่งใดก็ตามมันสมเหตุสมผลเสมอ ในการเกิดขึ้นและดับไป มีแค่ตัวเราเนี่ยแหละ เก็บมันไว้ทำไม ถ้าเราเก็บไว้แบบไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตเนี่ย อันนี้คือไม่สมเหตุสมผลที่สุดเลยค่ะ แต่ถ้าเราเก็บแล้วอ่ะ มันเป็นกำลังใจ เป็นพลังชีวิต เป็นสิ่งที่ทำให้เราให้กับโลกใบนี้ได้มากขึ้น นั่นแหละ คือประโยชน์และสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณได้จบบทเรียนในโชคชะตานั้น ด้วยความรักและการตื่นรู้ ดังนั้นอะไรที่เก็บมาไว้แล้วมันมันหนักอะค่ะ มันหนักแล้วมันไม่เป็นประโยชน์เนี่ย ก็วางมันลงนะคะ คิดให้ใหญ่กว่าอดีตที่คุณเคยคิดได้ แล้วคุณจะรู้สึกอะค่ะว่า คุณทรงพลังมากนะ คุณก้าวผ่านเรื่องราวเก่าๆนั้นด้วยความรักได้นะ และคุณรักตัวเองเป็นนะ หลังจากนี้อะค่ะ ชีวิตใหม่จะได้เริ่มต้นขึ้นสักทีนะคะ
สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ